สวัสดีครับผมอาทิตย์ WATCHESIAM ครับวันนี้ผมอยู่ที่เพนดูลัมชั้น M สยามพารากอนครับจะพาทุกคนมาชมนาฬิการะดับ Ultra Luxury นะครับที่มีมูลค่ารวมกว่า 50 ล้านบาท วันนี้ผมมีนัดกับแขกรับเชิญพิเศษนะครับคุณอุกฤษ วรรณโกสุมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ขออนุญาตเรียกคุณป๊อกนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับ มีนาฬิกาที่เราเกริ่นไว้แล้วนะครับว่ามูลค่ารวมทั้งหมดเนี่ยกว่า 50 ล้านบาทก็เลยอยากให้คุณป๊อกช่วยแนะนำให้เรารู้จักนาฬิกาแบรนด์นี้หน่อยครับ
แบรนด์นี้นะครับ Greubel Forsey นะครับก็เป็นแบรนด์สัญชาติสวิสนะครับแล้วด้วยชื่อของเขาอะครับก็จะมี Greubel กับ Forsey นะครับนั่นเป็นชื่อที่ย่อมาจากนามสกุลของชายสองท่านนะครับ
อ๋อเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ใช่ไหมครับ
เป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์นะครับ ซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยมีความเชี่ยวชาญคนละอย่างกันนะครับซึ่งหัวใจหลักในเรื่องของการพัฒนา
ครับ
R&D กลไกทุกอย่างนะครับความซับซ้อนแล้วก็สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเรื่อง mechanic ของนาฬิกาแบรนด์นี้เนี่ยก็คือ Forsey Mr. Stephen Forsey นะครับและคนที่ทำให้แบรนด์เนี่ยผลักดันในเรื่องของการตลาด และก็ในเรื่องของเส้นทางของแบรนด์เนี่ยให้เติบโตมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือมิสเตอร์โรเบิร์ต กรูเบล
ครับ
ครับผมทั้งสองคนนี้ก็ได้ทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็พัฒนานาฬิกาเนี่ยภายใต้ความซับซ้อนสูงสุดนะครับในเรื่องของกลไก และก็ความสวยงามระดับ Ultra Luxury แล้วก็ Handcraft ทั้งหมดนะครับเรียกว่าประณีตสูงสุดของวงการนาฬิกาก็ว่าได้นะครับบอกไว้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ50 ล้าน
กว่า 50 ล้านบาท
แต่ก็คือไม่ใช่ 50 ล้านแค่เรือนเดียวนะครับมันก็จะเริ่มที่ประมาณ
ครับ
9 ล้านเกือบ 10 ล้านแล้วก็ไล่ไปถึง
ใช่ครับ
20 ล้านนะครับสำหรับ
ครับผม
3 เรือนนี้เราจะเริ่มที่เรือนไหนก่อนครับ
เอาตัวเริ่มต้นเลยไหมครับคุณป๊อก
เริ่มต้นเลยก็ได้ครับเอาแบบราคาที่เรียกได้ว่าเป็น
ตัวนี้
starter ของ
ใช่ครับ
วันนี้ดีกว่านะครับนั่นก็คือเรือนไหนฮะตรงกลางนี้ไหม
ใช่ครับ ตัวนี้ครับ Balencia Convex S2 นะครับ ชื่อ Balencia เนี่ยมันเป็นชื่อรุ่นของ จุดเด่นของนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็คือตัว Balance Wheel นะครับ ส่วน Convex เนี่ยเป็นรูปเชฟเป็นรูปทรงของตัวเรือนนาฬิกาที่มีความโค้งทั้งกระจกทั้งขอบหน้าปัดนะครับ คือถ้าเห็นเรือนจริงแล้วมันมีความโค้ง
ครับมันจะมีมิติมากกว่าของทั่วไปนะเพราะว่าถ้าเราดูอย่างเงี้ยครับมันก็จะโค้งใช่ไหมครับตัวเรือนรูปทรงอย่างเงี้ยครับมันไม่สามารถทำในนาฬิกาที่เป็นลักษณะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
mass production ได้ก็คือต้องทำขึ้นทีละตัวทีละตัวนะครับก็เรียกได้ว่าทั้งหมดเนี่ยต้องทำด้วยมือแน่นอนตัวเรือนเบามากครับต้องบอกเลยนะฮะว่าหยิบขึ้นมาเนี่ยเรือนดูใหญ่นะหนักกว่านี้แต่จริงๆแล้วมันเป็นไทเทเนียมทั้งเรือนนะครับในส่วนที่ผมชอบที่สุดในเรือนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องของการ
ใช่ครับ
finishing นะครับแล้วก็เรื่องของสายนะครับซึ่งสายเนี่ยเป็นแบบด้านนะครับแล้วก็เงาแล้วก็ด้านแล้วก็ขัดหลบมุมได้อย่างดีนะ
ครับ ครับ
ในส่วนของตัว Balance Wheel เนี่ยเขาก็จะทำมุมนะครับไม่เหมือนใครเลยสำหรับ Greubel Forsey นะครับก็จะเป็นประมาณสัก
ครับ
30 องศานะครับการวางลายกลไกครับส่วนใหญ่เขาจะวางเป็นแนวราบเนาะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นจากกรอก
ครับผม ครับ
Balance Wheel ก็จะอยู่ในแนวราบอย่างเงี้ยครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยตัว
ครับ
Balance Wheel เนี่ยจะทำมุมนิดนึง
ครับ
ทำให้ตัวเรือนจริงๆมันจะดูหนาขึ้นแต่ว่าในการสวมใส่เนี่ยก็คือคิดว่ามุมเนี้ยมันเป็นมุมที่เหมาะสมสำหรับการใส่นาฬิกาข้อมือที่สุด
อ๋อ
ที่จะมีผลในเรื่องของแรงโน้มถ่วงที่น้อยที่สุดนะครับก็เรียกได้ว่าเขามีเอกลักษณ์ในส่วนของตรงนี้ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้นาฬิกาของ
ครับ
Greubel Forsey เนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของกฎ mechanic ที่ไม่เหมือนใคร
แล้ว
ซึ่งตัวนี้จะมี power reserve ทั้งหมด 72 ชั่วโมง หรือประมาณ
ครับ
3 วันนะครับ ซึ่งจะมี indicator อยู่ประมาณที่ 2-3 นาฬิกาเนี่ยนะครับในเรื่องความเที่ยงตรงเนี่ยต้องไว้ใจได้เลยครับว่านาฬิกาเรือนนี้ก็ต้องถือว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกา
ครับ ครับตรงด้วย
top ultra luxury นะครับก็คือความเที่ยงตรงเนี่ยหายห่วงสำหรับราคาครับ
ครับ
9,700,000 บาทนะครับโอ้โห
9,700,000 บาทใช่ครับตัวนี้ Forsey เนี่ยผลิตน้อยมากต่อปี
ครับ
คือปีหนึ่งผลิตได้ไม่ถึง100ไม่เกิน100เรือนครับ
เรียกได้ว่าแต่ละเรือนของเขาเนี่ยก็คือทำมาอย่างประณีตที่สุดนะฮะ
เรือนที่2นะครับ
ครับผม
ตัวนี้คือ Double Tourbillon 30 Degree นะครับ
Double tourbillon คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าจะมี tourbillon คู่เนาะทำงานร่วมกัน ซึ่งในบางยี่ห้อเนี่ยเขาอาจจะเอา tourbillon คู่กับ tourbillon อีกตัวหนึ่งเพื่อมาช่วยเสริมกันในเรื่องของความเที่ยงตรง ตัวนี้เขาเอา tourbillon แบบ traditional tourbillon ที่มี bridge นะครับมาครอบเป็น flying tourbillon อยู่ตรงกลาง ซึ่ง tourbillon แต่ละตัวเนี่ยจะทำงานด้วย rate ที่ไม่เท่ากันนะครับเราจะเห็นเลยนะครับที่ตำแหน่ง 6 นาฬิกาเนี่ยจะมี 1 2 3 4 คนก็จะงงไอ้3 4 นี่คืออะไร หมายถึงว่า tourbillon แบบ traditional ที่เป็นกรงใหญ่เนี่ยจะทำงาน 1 รอบเนี่ยที่ 4 นาที ส่วน tourbillon ข้างในเนี่ย หมุนรอบที่ 1 นาทีนะครับแล้วทั้งหมดเนี่ยทำมุมที่ 30 องศา ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเอกลักษณ์ของแบรนด์นี้อยู่แล้วนะครับ เพื่อความเที่ยงตรงสูงสุดของนาฬิกา mechanic นะครับ ซึ่งการตีความนี้ก็ต้องบอกได้ว่ามีที่นี่ที่เดียว กลไกต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น power reserve เรือนนี้เนี่ยให้มาถึง 120 ชั่วโมงครับ ขึ้นลานเต็มทีนึงเนี่ยทำงานไปเลย 120 ชั่วโมงสบายๆนะครับ ถ้าเราดูตัวเรือนนะครับด้านข้างด้านหลังเนี่ยก็เรียกได้ว่า finishing อย่างดีนะฮะการจัดเรียงกลไกด้านหลังก็ทำได้สวยงามเช่นกันนะครับ ซึ่งเราจะเห็นด้านหลังเนี่ยจะเห็น tourbillon จากด้านหลังเหมือนกับว่าเราสามารถเห็นการทำงานของกง tourbillon เนี่ยได้ทั้ง2ด้านเลย ตัวกลไกนะครับเพลทกลไกทั้งหมด ที่เห็นนะครับเขาจะมีลักษณะเป็น3มิตินะฮะ
การจัดเรียงแบบ3มิติเนี่ยเรามองลงไปเนี่ยโอ้โหมันมีทั้งความลึก ทั้งความกว้าง
มันไม่ใช่แค่ในเรื่องของการบอกเวลาอย่างเดียวแต่มันคือสิ่งที่เขาให้มาความน้อยความแรนะครับแล้วก็ ในเรื่องของกลไกที่เป็นกลไกระดับสูงแม้จะดูเรียบง่ายนะฮะแต่ว่าสำหรับคนเล่นนาฬิกาจริงๆก็ต้องบอกว่าเรือนนี้นี่สุดยอดครับ
ครับ เรือนนี้นะครับในส่วนของราคานะครับคุณป๊อก
ครับผม
20 ล้านบาท
สำหรับเรือนนี้ก็ต้องบอกได้ว่าเป็นนาฬิกาที่เหมาะสำหรับคนนะครับที่เป็นนักสะสมตัวจริงนะครับ
ใช่ครับทางเพดูลัมเนี่ยกระซิบมาบอกนะครับว่า
ครับ
เมืองไทยมีแค่เรือนเดียว คุณป๊อกครับแล้วก็มาถึงเรือนสุดท้ายนะครับในวันนี้นะครับ
ครับผม เรือนนี้ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์เลยนะเพราะว่าทำมาเพียงแค่5เรือนใน5เรือนนั้นมีเรือนเดียวที่เป็นเรือนพิเศษ
ครับ
ที่เรามีวันนี้ให้ชมนะครับ รูปทรงนะคล้ายๆเรือนแรกก็คือ
ครับ
Balenciaga Convex นะครับแต่เป็นรุ่นอะไรนะครับ
ครับ GMT Sport ครับ
GMT Sport นะครับซึ่งจะมีเสริมในเรื่องของความสปอร์ตแล้วก็
ครับ
GMT แน่นอนว่าเป็นฟังก์ชันที่เหนือกว่ากลไกทั่วไปนะครับเราจะเห็นนะครับว่านาฬิกาเรือนนี้มีเขาเรียกว่า
ครับ ครับ
layout ที่ซับซ้อนมากๆนะครับเราจะเห็นลูกโลกแล้วเราก็จะเห็น
ครับ
tourbillon ที่หมุนค่อนข้างเร็วกว่าปกตินะครับหน้าตาคล้ายๆ
ครับ
tourbillon ทั่วไปของ Greubel Forsey นะครับแต่ตัวนี้เป็น Fast tourbillon เพราะว่าธรรมดากง tourbillon เนี่ยจะหมุนประมาณ1นาที1รอบนะครับแต่เรือนนี้จะหมุนเพียง24 วินาทีคือหมุน1รอบนะครับ
ครับ วินาทีต่อรอบ
เพราะฉะนั้นด้วยการที่เขาหมุนเร็วขึ้นเนี่ยเขาก็จะต้องมีการปรับมุมนะครับจาก30องศาอันนี้จะปรับขึ้นมาที่25องศาเพื่อให้สอดคล้องรับกับความเร็วของกง tourbillon ที่หมุนเร็วขึ้นหน้าปัดตรงนี้ด้านล่างก็จะมีบอกวินาทีนะครับและตรงนี้เราสามารถดึงเวลาของโลกเนี่ยมาโชว์ได้ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนซึ่งตัวลูกโลกเนี่ยก็จะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าณเวลาที่เราดูอยู่เนี่ยมันดูยังไงนะครับก็จะมีบอกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เวลา
ครับ
home time ก็อยู่ตรงนี้ส่วนด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่ามีเพียงแค่เรือนเดียว
ในโลก
นะครับใช่แต่ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีจานที่บอกว่า time zone ของเราอยู่ตรงไหนซึ่งนาฬิกาเรือนนี้เรียกได้ว่าดูได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับข้างหน้าก็ดูเวลาทั่วไปแล้วก็ดึงเวลา home กับ destination time
ครับ
แล้วเรามาดู world time เราพลิกด้านหลังมาดูก็จะดูได้
และที่สำคัญนะครับนาฬิกาเรือนนี้อยู่ในซีรีส์ Sincere Fine Watches Limited Edition นะครับซึ่งทาง
ครับผม
Sincere ตัวแทนจำหน่ายนาฬิการะดับโลกเนี่ยที่สิงคโปร์เนี่ยผลิตนาฬิกาซีรีส์นี้เพียงแค่ 5 เรือน 4 เรือนเนี่ยด้านหลังเนี่ย ใช้ชื่อประเทศสิงคโปร์
ที่เป็นสีแดงจะเป็นสิงคโปร์นะครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นแค่เรือนเดียว
เรือนเดียวที่ indicate เป็น Bangkok นะครับ
ราคานะครับคุณป๊อก
ครับ
21 ล้าน
สามเรือนนี้เนี่ยแล้วก็นาฬิกาที่น่าสนใจของ Greubel Forsey เนี่ยคุณสามารถมาเยี่ยมชมนะครับได้ที่
ครับ
Pendulum นะครับสาขาสยามพารากอนที่ชั้น
ครับ
M นะครับ
ใช่ครับ
และทั้ง 3 เรือนนี้นะครับก็ถือเป็นเรือนไฮไลท์ที่พิเศษที่สุดนะครับของทาง Greubel Forsey นะครับที่เรานำเสนอให้กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ
สุดท้ายนี้นะครับต้องขอบคุณคุณป๊อกมากๆนะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม
ครับผม
LWQP นะครับแล้วก็ Watchesiam ด้วยนะครับ